เคยมีความฝันสูงสุดที่อยากทำมันมาทั้งชีวิตไหมครับ สำหรับผู้กำกับที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งดาร์กแฟนตาซีอย่าง Guillermo Del Toro นะครับ ความฝันนั้นของเขาคือการได้ทำรีเมคหนังตำนานอย่าง Frankenstein
My maker told his tale.
นี่ไม่ใช่แค่หนังรีเมคธรรมดานะครับ แต่มันคือ Passion Project ที่เขาอยากทำมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ เขาเคยพูดว่านิยายเรื่องนี้เปลี่ยนชีวิตเขาโดยสิ้นเชิงนะครับ และสุดท้ายในที่สุดเนี่ย Netflix ก็อนุมัติให้เขาได้สร้างมันขึ้นมา วันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไม Frankenstein เวอร์ชันนี้ที่ฉายอยู่ใน Netflix เนี่ย ถึงอาจจะเทียบได้ว่าเป็นผลงานระดับ Masterpiece ที่สรุปรวมจิตวิญญาณการทำหนังของ Del Toro เอาไว้เลยนะครับ และเหตุผลใดที่พวกเราถึงควรที่จะต้องดูมันครับ แต่ก่อนจะถึง Frankenstein นะครับ เราต้องเข้าใจแกนแนวคิดหลักของ Del Toro ก่อน ถ้าคุณชอบดูหนังของเขาเนี่ย คุณจะรู้ทันทีว่ากฎเหล็กข้อแรกของจักรวาลนี้คือ สัตว์ประหลาดไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ย มันคือเหยื่อที่น่าเห็นใจ และบางครั้งมีความเป็นมนุษย์มากกว่าพวกเราคนจริงๆ อย่างพวกเราซะอีกนะครับ ลองดูตัวอย่างอย่าง Hellboy ดูครับ ภายนอกเขาคือปีศาจจากนรก ตัวสีแดง มีหาง มีเขาดูดุร้ายนะครับ แต่เนื้อแท้แล้วเขาก็แค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่รักและเป็นทาสแมวด้วยซ้ำนะครับ ชอบกินแพนเค้กและเจ็บปวดทุกครั้งที่มองกระจก จนสุดท้ายเขาต้องตัดเขาทั้งสองข้างของเขาทิ้งนะครับ เพียงเพราะว่าเขาอยากเป็นแค่คนปกติ ผู้ชายธรรมดา อยากได้รับการยอมรับมาจากสังคมที่หวาดกลัวเขานั่นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือพรายน้ำใน The Shape of Water นะครับ มนุษย์มองเขาแค่เป็นแค่สัตว์ทดลองที่น่าขยะแขยง แต่เดลโทโรเนี่ยกลับทำให้เราเห็นว่าเขามีจิตใจที่ละเอียดอ่อนนะครับ เขาเข้าใจดนตรี เขาเข้าใจภาษามือ และที่สำคัญเนี่ยเขามอบความรักที่บริสุทธิ์ให้กับนางเอกนะครับ โดยที่ไม่สนใจเลยว่าเธอจะเป็นใบ้หรือมีแผลเป็นที่ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ในร่างกายนะครับ เห็นไหมครับ ในขณะที่มนุษย์ในหนังของเขาเนี่ยมักจะบ้าอำนาจและโหดร้าย สัตว์ประหลาดเหล่านี้กลับสะท้อนด้านที่อ่อนโยนที่สุดออกมานะครับ เดลโทโรเนี่ยกำลังบอกกับเราว่า don't judge the book by the cover อย่าตัดสินหนังสืออยู่ที่ปกนะครับ และอย่าตัดสินจิตใจใครจากรูปลักษณ์ภายนอกนั่นเอง และแนวคิดนี้แหละครับ คือรากฐานสำคัญที่จะถูกขยี้ให้แหลกในหนังของเขาในเรื่อง Frankenstein นี้นะครับ Frankenstein เวอร์ชันล่าสุด สิ่งที่เรารู้คือ casting นักแสดงเดือดมากนะครับ ได้ออสการ์ไอแซคมารับบทดรวิกเตอร์ผู้สร้างสัตว์ประหลาดตนนี้ขึ้นมานะครับ คนนี้ผมชอบมากนะครับ หลายเรื่องเลย แต่ที่เด่นๆก็น่าที่จะมาจาก Dune นะครับ แล้วก็ซีรีส์มาเวลอย่าง Moon Knight นะครับ และอีกคนหนึ่งคือพ่อหนุ่มรูปหล่อเจคอบโอลดี้นะครับ จากหนังวัยรุ่นหลายเรื่องเลยครับ แต่ที่ผมเคยดูนี่ก็คือจากซีรีส์ Dark Comedy Family Drama วัยป่วงนะครับ ที่ได้รับรางวัลเพียบเลยนะครับ เรื่อง Saltburn นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย เจคอบก็จะมารับเป็น creature นะครับ หรือว่าสัตว์ประหลาดที่ดรวิกเตอร์สร้างขึ้นมานั่นเอง นะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเดลโทโรเนี่ยไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นหนังสยองขวัญตุ้งแช่แบบเดิมๆนะครับ แต่เขาแต่เขามองมันเป็นโศกนาฏกรรมดราม่าเข้มข้น สิ่งที่เราคาดหวังได้เลยคือความงามในความอัปลักษณ์นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า beautifully grotesque นะครับ ลืมภาพ Frankenstein หัวตัดมีน็อตที่คอแบบเก่าๆไปได้เลยครับ ด้วยสไตล์ของเดลโทโรเนี่ย ที่ชอบมี detail ทางกายวิภาคแบบดิบๆ สัตว์ประหลาดตัวนี้จึงถูกออกแบบมาให้ดูมีความสมจริงทางชีวภาพมากกว่าการใช้ ซี จี ไอ นะครับ เราจะเห็นรอยเย็บ เห็นกล้ามเนื้อ เป็นความสยดสยองที่ดูเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เขาจะใช้ practical effects หรือของจริงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ และจุดที่พีคที่สุดที่ผมอยากชวนทุกคนสังเกตนะครับ คือความเชื่อมโยงกับผลงานก่อนหน้านี้ของเขาอย่างแอนิเมชันเรื่องชื่อก้องอย่าง Pinocchio เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ฉายที่ Netflix ที่เดียวกันเนี่ยแหละครับ สองเรื่องนี้เปรียบเสมือนเหรียญคนละด้านของกันและกัน ใน Pinocchio ของ Del Toro เนี่ยเล่าเรื่องพ่อที่สร้างลูกขึ้นมานะครับ และเรียนรู้ที่จะยอมรับรักลูกในแบบที่ลูกเป็น มันคือด้านสว่างของความรักเลยนะครับ แต่ Frankenstein กลับเป็นด้านกลับที่มืดสนิทครับ มันคือเรื่องของพ่อหรือดรวิกเตอร์เนี่ยที่สร้างลูกขึ้นมาแล้วทอดทิ้งด้วยความรังเกียจ ผมเชื่อว่าเดลโทโรเนี่ยจะขยี้ประเด็นการถูกทอดทิ้งนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า abandonment นี้อย่างหนักหน่วง เขาจะทำให้เราเห็นใจ The Creature ที่เกิดมาปุ๊บก็โดนตัดสินจากรูปลักษณ์ที่ อาจจะมีความคิด อาจจะมีจิตใจที่ใฝ่รู้และอ่อนโยนไม่ต่างจากเด็กทารกก็ตามเลยนะครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่เขากลับไปสู่ลายเซ็นเดิม เขาจะตั้งคำถามว่าใครกันแน่คือสัตว์ประหลาดตัวจริง ระหว่างสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา หรือมนุษย์ผู้สร้างนั่นเองที่ไร้ความรับผิดชอบนะครับ สรุปนะครับ Frankenstein ของ Guillermo Del Toro เนี่ยจะไม่ใช่แค่หนังดูเอาสนุก แต่มันน่าจะเป็นบทสรุปปรัชญาในการทำหนังทั้งชีวิตของเขา เขาใช้ความแฟนตาซีและความสยดสยองเป็นเครื่องมือในการสำรวจความเป็นมนุษย์ครับ หนังเรื่องนี้กำลังจะตั้งคำถามสำคัญกับเราว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ คือร่างกายที่สมบูรณ์แบบ หรือคือจิตวิญญาณที่เรารู้จักเจ็บปวดและเรารู้จักรัก ปรัชญาของเดลโทโรสอนให้เรามองข้ามเปลือกนอกที่ดูน่ากลัว แล้วเรียนรู้ที่จะมี empathy หรือมีความเห็นอกเห็นใจ ต่อสิ่งที่แตกต่างจากเรา ในโลกแห่งความเป็นจริง บางครั้งคนที่ดูปกติที่สุด อาจจะมีจิตใจที่บิดเบี้ยวที่สุดก็เป็นไปได้ และสิ่งที่สังคมตราหน้าว่าเป็นปีศาจ ในทางตรงกันข้าม ก็อาจจะมีหัวใจที่งดงามกว่า พวกเราเราท่านๆทุกคนก็เป็นไปได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ